ฮือหมู
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะอุ้มเนาะ
มึงหนาจะของวันเกิด
โม
โม
เค้กแตงโมเดี๋ยวฮันนี่ไงสั้นถ่ายรูปก่อน
โม
เออเดี๋ยวเขารอเอากับน้าซันก็ได้
เอาอันนั้นถ่ายเข้าอันนี้วีดีโออยู่
เดี๋ยวแม่ปักเทียนให้ก่อนใจลุ่มลุ่มใจลุ่มลุ่มเดี๋ยวจะ
หึอหย่างวะ แตงโมอหย่างน่ะ
เดี๋ยวแม่เฮ็ดให้ มันจะวัดนี่เนี้ยกินนี่เลยโบ้ขอขอจังเลย
อย่าฟ้า
อย่าเฝ้า ใจลุ่มๆลูกใจลุ่ม
แต่ไฟแช่มัน
ยิ้มหวานยิ้มหวานก่อน
ยิ้มอ่านก่อน
ๆยิ้มหว
ยิ้มหวานก่อ
จะเป่าเค้ก
าน
น
เดี๋ยวแม่ปักเทียนให้นะคะ
อืม
อืมเดี๋ยวแม่จะปักเทียนให้เป่าผู้นะ
อืม
เป่าผู้แล้วนะ
อันนี้เทียนดับใช่ไหม
แบบ มึงหนาจะของวันเกิด
แตงโมจะได้เป่าผู้แล้วนะ แตงโมจะเป่าเทียนผู้แล้วนะ เดี๋ยวแม่ปักให้ก่อนแตงโมไม่ต้องเป่า
เป่าจังไรอะ
เนี่ย
เออเดี๋ยวแม่ปักให้
เอออันนั้นไว้ต่อ
มา ดูดูแม่จูให้ ซื้อนิ่ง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 
เออแต่อุ้มเลยแล้ว
อ๋อ
ดีเอ
อืม
โทรศัพท์กู
า
เอาไว้ยังไงล่ะ
บุ่มแล้ว
มามาอยู่กับแม่มา
ไม่ใช่ผู้ไม่ใช่ผู้เบิ้ง
มาอยู่กับแม่ จอยจุดมามามาแม่พาเพิ่งอ้าวเท้าเท้าเท้า เป่า โอ้ไฟไฟ เดี๋ยวมึงแม่จะซ่อมให้
จุดไม้ก่อนจุดไม้ก่อน
จุดไหม มาพี่เป้า
อ่ะ เป้าแบบไหนเป้าเบิ้งเป้าเฮ็ดปากแบบไหนเฮ็ดปากแบบไหนเป้าเบิ้งเป้าฟูเบิ้งเอาแต่โมมาเป้า
เดี๋ยวแม่เอามาฟูให้ได้อีกอย่างนึงมันเอาไปใส่หรอ อีกอย่างเดียวอีฮาอีซัว อีชิงหมาเกิดอ้าวเป้าเออนั่นแหละเยี่ยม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 
เป้าเป้า ซ้อมซ้อมเฮ็ดตั้งไหนเฮ็ดปากแบบไหนเป้า โอ้ เฮ็ดแบบเนี้ย
มาแหงด้วย
แต่โมจากปีแล้ว
สอง สองปีบอกเถอะสอง
มันจ่องสิเป่าไว้เนาะ
นะ
Happy birthday
Day to you เป้า
to you เอาแต่โมปรบมือปรบมือก่อน
เออนั่นดิเป้ามันอีกเป้าอีก
เฮ้ยเป่าอีกเฮ้ย
เป้าอีกเป้าอีกเป้าอีก
เฮ้ย
เป้าอีกเป้าอีกมันดับเบิล
เออ
เป้าอีกมันดับเบิล เป้าอีก
เป่าอีกเป่าอีก
เป้ามันดับเบิลนั่นสิเอาอีกนึงอีกนึง
เอาอีกอันนึงอีกอันนึง
อีกอันนึงอีกอันนึง
เป้าอีกนึง อีกนึง อีกแห้ง
เฮ้
เอ๊ะตบมือตบมือก่อน
ปรบมือ ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานก่อน
ยิ้มยิ้มใส่กล้องก่อน
ยิ้มหวานก่อน
ยิ้ม
ยิ้มหวานอี โอ้ว้าวแสบปะ
ดูดดึงขวดออกมา ดึงขวดออกมา
เอ้ยมันยังมาถึงขวดชิมวะ
ยิง นี่
สุดยอดเลย
ตักตักไหมตักตักอะไรท่าน
ตักอีก
ตักอะไรท่านใส่ปาก ใส่ปาก
กินกิน โอ้อันนั้นอันนั้นบ่ขั้นกลืนเลย
ตักน้อยๆครับน้อยๆ อุ้มนมเต็มเยอะ เอาไปใส่ตู้เย็นนะลูก
แซ่บบ่ แซ่บบ่ครับ
ไม่ไปกินไม่ไปกิน
แต่โมแซ่บบ่ ตอบหน่อยเร็ว
ยิ้มหัน
เอามุนละบัดเนี่ย
มานี่มา
กินอันนี้ป่ะนี่ไปไซป่ะนี่ ไปไหน
มาหายว่าอะไรมัน
เอา กินเคลาเบสิติอ่ะเต้นให้เบิ้งหน่อยเร็วจริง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  โอ้ยน่ะเจ้าของวันเกิดดีใจคักว่าเต้นพร้อมเว้ย เอาเต้นไหมจริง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 เดี๋ยวเดี๋ยว
กินแล้ว เจ้าก็มากินเถอะ ปอนยายทันแล้ว
ปอนยังไงก่อนตาปอนยังไงก่อนนี่ มา
ปอนจะไม่มา
โอ้อะไรเต็มปากเลยสีแดงเต็มปากเลย อ่า
ตาแดงก็ส่อง
ปากแดงเลยปากแดงเลยว้า เอาคือขายถิ่ม